สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามาหดผักหดหญ้าแล้วก็ถือโอกาสพบปะกับพี่กับน้องเลยนะครับ เอามื้อวานนี่มีแฟนรายการ <laughs> นะครับ แฟนรายการโทรมาปรึกษาหารือว่า อาจารย์น่ะ ผมเป็นเกษตรมือใหม่ว่าซั่น เกษตรกรมือใหม่ว่าซั่น อยากจะทำเกษตรแบบปลอดสารตามที่อาจารย์แนะนำว่า คือผมจะเน้นจุลินทรีย์เป็นหลัก อาจารย์ว่าจะได้ไหม จะไหวไหมว่าซั่น <laughs> ก็เลยสงสัยว่าเพิ่นจะเอาจุลินทรีย์นี่ใส่เป็นหลักโดยสิบ่ใส่ปุ๋ยหรือบ่คือจั่งใด <laughs> นะครับ จริงๆ นะครับ การทำเกษตรนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะเกษตรแบบทำอยู่ทำกินแบบคือขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดนะครับพี่น้อง ก็จะผสมผสานกันทั้งปุ๋ยทั้งจุลินทรีย์ทั้งหยังล่ะครับที่ใส่ ถ้ามีเงินแน่ก็อาจจะเลยใส่ปุ๋ยเคมีนำ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชนะครับพี่น้องนะครับ บางเทื่อปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกก็อาจจะบ่เพียงพอจั่งซี้นะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องมีการเสริมเข้าไป สำหรับจุลินทรีย์นั่น เฮามีการนำมาใช้เป็นประจำประจำนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มพวกเชื้อรา กลุ่มแบคทีเรีย และก็กลุ่มแอคทิโนไมซีตนะครับพี่น้อง ตลอดจนจุลินทรีย์ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่น จุลินทรีย์เจ้าถิ่น จุลินทรีย์พื้นบ้าน จุลินทรีย์พื้นเมืองก็ว่าไป ซึ่งมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับ เฮาก็เสริมกันเข้าไปนะครับพี่น้อง <coughs> แต่สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่จะเน้นใส่จุลินทรีย์เป็นหลักนี่ก็แนะนำว่าให้ใส่ควบคู่กันกับการใส่ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าเป็นหยังที่จุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ จะไปช่วยเสริมให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั้นเป็นประโยชน์กับพืชมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่จะเอาไปสุมใส่เหง้าไม้กองโจโก้ไว้นะครับพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยปลดค่อยปล่อย บ่แม่น เฮาก็จะต้องมีจุลินทรีย์เป็นตัวซอยย่อย ให้ปุ๋ยนั่นย่อยสลายเร็วขึ้น แล้วก็เป็นอาหารพืชได้เร็วขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> สังเกตว่าพื้นที่ใดที่มีจุลินทรีย์หลากหลาย หรือมีจุลินทรีย์อุดมสมบูรณ์เนี่ย อาจจะเห็นว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เฮาใส่ไปให้กับต้นไม้น่ะ รู้สึกว่าจะเบิดเร็ว อินทรีย์วัตถุก็เบิดเร็วนะครับพี่น้อง พอทำพอเข้ายุบ ยุบแปรแลบแซบลงแล้วกองปุ๋ยเฮา ก็แสดงว่าจุลินทรีย์หลายนะครับ มีปริมาณจุลินทรีย์มาก ย่อยสลายได้เร็วนะครับพี่น้องนะครับ ย่อยสลายได้เร็วนะครับ ถ้าบ่มีซะเลยนะครับ กองไว้หั่นก็อยู่หั่นละ โจโก้อยู่หั่นละ พืชก็เอาไปกินบ่ได้ เหลืองไอ้แม่ไอ้แม่อยู่ เผลอๆ อาจจะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ดาวร้ายก็ได้เด้อ เพราะว่าจุลินทรีย์ก็มีทั้งดีทั้งบ่ดี ทั้งกลาง ครึ่งๆ กลางๆ สิดีก็บ่ดี สิบ่ดีก็บ่ดี <laughs> เป็นกลุ่มกลางๆ แต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มฉวยโอกาสตามที่เคยแนะนำไปนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับพื้นบ้านเฮาบัดนี้ จุลินทรีย์พื้นบ้านที่เฮาเห็น ที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เป็นประเภทกลุ่มรานะพี่น้องเด้อ กลุ่มเชื้อรานะครับพี่น้อง เป็นจุลินทรีย์ที่พี่น้องเฮาคุ้นเคยนะ เพราะว่าหลายท่านบางท่านก็มาพรวนดินพรวนหยัง งัดดินจากเหง้าไม้ขึ้นมาว่า เห็นขาวกากซากอยู่อาจารย์ว่าซั่น ขาวอากลากอยู่ในขี้ดินนี่มันเชื้อราประเภทใดนี่ดีบ่ซั่น ที่จริงถ้าเป็นราขาวนะครับพี่น้อง ซึ่งกำลังย่อยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เฮาใส่ต้นไม้อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มราดี ซึ่งเขาจะเป็นจุลินทรีย์ชุดแรกๆ ที่จะลงมือย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเฮาครับ ย่อยสลายเศษซากพืชซากสัตว์ ย่อยสลายปุ๋ยเฮานะครับพี่น้อง เมื่อย่อยไปสลายไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ จนบ่มี จนเบิดสามารถที่จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะย่อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ชุดต่อไปนะครับ เชื้อราในธรรมชาติที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ ที่เกษตรกรเฮานำมาใช้นะครับ เป็นอย่างแรกก็คือที่ฮู้จักกันดี พระเอกประจำสวน ไตรโคเดอร์มา หรือราเขียวนะครับพี่น้องนะครับ เป็นเชื้อราที่มีในธรรมชาติ ราชนิดนี้มีคุณสมบัติก็คือ สามารถกำจัดโรคพืชได้ โรคพืชที่เกิดจากเชื้อราได้พี่น้องนะครับ เกิดจากเชื้ออื่นมันก็บ่กำจัด มันจะกำจัดเฉพาะโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา คือมันเป็นศัตรูกันกับเชื้อราสาเหตุโรคพืชนั่นเองนะครับ เห็นกันบ่ได้ยิงแข้วใส่กันเลยว่าเถาะนะครับ สุดท้ายก็ห้ำหั่นกัน ตัวได้หลายก็ชนะ ตัวได้หน่อยก็แพ้ไป บางเทื่อไตรโคเดอร์มามีหน่อย ราโรคพืชมีหลายเขาเหยียบเอาแลบลิ้นขลาด <laughs> นะครับ ฉะนั้นต้องพยายามให้เชื้อราที่เป็นประโยชน์เนี่ยมีปริมาณหลายกว่าเชื้อราโทษนะครับ มันจั่งจะคุมได้ว่าเถาะนะครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นกฎของธรรมชาติ หลายย่อมคุมหน่อย หรือว่าหน่อยคุมหลาย <laughs> มีสามคนคุมคนเป็นซาว <coughs> นะครับ เชื้อรา นอกจากไตรโคเดอร์มาแล้วก็มีเชื้อราขาวซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติ เช่นราเส้นใยนะครับ แอคติโนไมซีตนะครับพี่น้อง ไมคอไรซาเนี่ย อันนี้ก็เป็นกลุ่มเชื้อราขาวที่ช่วยให้ปุ๋ยในดินเป็นประโยชน์กับพืชได้ยิ่งขึ้นนะครับ ไปจับหุ้มอยู่นำฮากพืชก็เฮ็ดให้เพิ่มพื้นที่สัมผัสให้ฮากพืชดูดอาหารได้หลายขึ้น โดยเฉพาะแร่ธาตุที่เป็นหยังล่ะ เป็นแร่ธาตุที่บ่ค่อยเคลื่อนที่ อย่างเช่นพวกฟอสฟอรัสจังซี้ ถ้ามีไมคอไรซาอยู่นำก็สามารถเอาฟอสฟอรัสไปกินได้หลายขึ้น แล้วก็เชื้อต่อมาก็เป็นเชื้อราประเภทกำจัดแมลง ควบคุมแมลงศัตรูพืช เช่น เชื้อบิวเวอเรียนะพี่น้องเนาะนะครับ ซึ่งจะแทรกซึมเข้าไปในตัวแมลง แล้วก็ไปแพร่พันธุ์อยู่หั่น ไปทำลายระบบต่างๆของแมลง เฮ็ดให้แมลงตายนะครับ หรือภาษาก็เชื้อเมทาไลเซียม ซึ่งเชื้อนี้จะมีสีเขียวคล้ายๆกับเชื้อไตรโคเดอร์มา แต่หากบ่แม่นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สามารถทำลายแมลงศัตรูพืชคือกัน บ่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยพวกหนอนต่างๆนะครับ อันนี้คือเชื้อราอยู่ในธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องเฮาจะเห็นเป็นอันดับแรกนะครับ หมักปุ๋ยมากอะ ขาวอากลากเต็มกองปุ๋ยในระยะแรกนั่นก็คือเชื้อราน่ะ อาจจะเป็นกลุ่ม เป็นสปอร์มั่งละ เป็นก้อนเป็นกลุ่ม แล้วก็เป็นประเภทเส้นใยขาวๆมั่งละนะครับพี่น้อง อยู่ในนี่ก็มีนะครับ อยู่ในนี่ก็มี เมื่อพี่น้องเพาะขยาย EM ใหม่ๆก็จะเห็นฝ้าขาวๆอยู่ทางหน้า หอมอยู่ทั้งหน้าน้ำนะครับ อันนี้เป็น EM ที่ขวัญใจชาวทุ่งเพาะขึ้นนะพี่น้องนั่นนะครับ เอากระป๋องเก่าเขามาใส่ซื่อๆยืมกระป๋องเก่าเขามานะครับ จะเห็นสีขาวเป็นฝาก้อนนะนั่นก็คือเชื้อรานั่นเองนะครับ เมื่อราพวกนี้ย่อยไปในระยะหนึ่งนะครับ เบิดแนวสิให้มันย่อยแล้วครับเป็นหน้าที่ของ เชื้อจุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับปุ๋ยหมักคือกันนะครับพี่น้องระยะแรกๆจะเห็นเชื้อราขาวก่อนพออุณหภูมิสูงขึ้นราสุนี่มันจะทนร้อนบ่ได้นะครับ ราสุนี่ก็จะยุบไปแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ตัวต่อไปย่อยนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> นอกจากเชื้อราแล้วครับพวกแบคทีเรียก็มีในพี่น้องแบคทีเรียอยู่ในธรรมชาติที่เป็นประโยชน์กับพืชที่เป็นประโยชน์ต่อดินเอื้อต่อการเจริญเติบโตครับพืช ที่เห็นกันชัดเจนและก็นิยมมากที่สุดก็คือแบคทีเรียสังเคราะห์แสง นะครับพี่น้อง photosynthetic bacteria นะครับพี่น้องเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับกำจัดก๊าซพิษอยู่ในดิน เมื่อมีการหมักหมมของอินทรีย์วัตถุของเศษซากพืชซากสัตว์จะเกิดกลิ่นเหม็นเกิด กรดเกิดแก๊สเกิดก๊าซที่บ่พึงประสงค์นะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะเข้าไป เปลี่ยนก๊าซเหล่านั้นให้กลายเป็น องค์ประกอบ เรียกว่าให้เปลี่ยนเป็นองค์ประกอบ คาร์บอนองค์ประกอบกำมะถันซึ่งบ่เป็นพิษต่อพืชนะครับพี่น้อง นะครับกำจัดกลิ่นเหม็นว่าถอกหูจักกันดีคือกำจัดก๊าซพิษนอกจากนั้นนะครับยังสามารถตึงไนโตรเจนมาเก็บไว้ในเซลล์ของเขานะครับเป็นประโยชน์กับพืชได้อีกนะครับ นอกจากราแบคทีเรียแล้วก็ยังมีเชื้ออื่นๆอีกซึ่งอยู่ในธรรมชาตินะครับ บางอย่างกับบ่เป็นประโยชน์กับพืชแต่เฮาก็สามารถนำขึ้นมาปรับใส่เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างเช่น จุลินทรีย์จาวปลวกถ้ามันอยู่ในห้างปลวกพุ่นนะครับพี่น้อง กับบ่เป็นประโยชน์กับพืชที่เฮาปลูกนะครับเพราะว่าบางเทื่อถ้าปลวกมาขึ้นอยู่เงาไม้เฮาก็จะต้องทำการทำลายออกเดี๋ยวมันจะกินต้นไม้เฮานะครับสิ่งที่อยู่ในหันก็คือจาวปลวกนะครับซึ่งจะเป็นจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องที่จริงมีจุลินทรีย์หลายตัวนะครับอยู่ในจาวปลวกไม่ว่าจะเป็นพวก ไมคอไรซาของกลุ่มเสื้อเห็ดนะครับเห็ดปลวกเนาะเห็ดโคนหรือบางส่วนก็อาจจะเป็นเสื้อโปรโตซัวที่ปลวกมันลังออกมาเพื่อมาย่อย เนื้อไม้นะครับย่อยเนื้อไม้ที่เป็นแข็งๆนะครับให้ผุสลายเป็นผงไปนะครับจะมีเสื้ออยู่หันนะครับเมื่อเขาเอา จุลินทรีย์จาวปลวก มาหมักปุ๋ยก็จะเฮ็ดให้ ปุ๋ยที่เฮาหมักนั่นย่อยสลายเร็วขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะปุ๋ยที่ย่อยยากๆพวก เหนียวๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม้ใบไม้กาบไม้ ขี้แกบขี้เลื่อยแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเจอจาวปลวกเนี่ย เป็นขี้เถ้าเอาเหาะแน่นอนนะครับพี่น้องนั่นก็คือประโยชน์ของธรรมชาตินะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่บอกว่าจะใช้จุลินทรีย์เป็นหลัก นะครับก็ใช้ได้นะครับแต่อย่าลืมปุ๋ยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเคยย้ำอยู่ตลอดว่าจุลินทรีย์ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับพี่น้องไม่ใช่ปุ๋ย ถึงจะตึงธาตุอาหารพืชได้มันก็จะตึงได้เฉพาะไนโตรเจนนะครับพี่น้องนะครับ และการละลายแร่ธาตุที่มีอยู่แล้วในดิน ให้ออกมาเป็นประโยชน์กับพืชเท่านั้นแต่ตัวของมันเองจริงๆแล้ว นะครับ มันไม่สามารถเป็นอาหารพืชได้นะครับพี่น้องเนาะเพียงแต่มันเอื้อซอยซื่อๆย่อยปุ๋ยหมักให้เปื่อยเร็วขึ้นให้สลายเร็วขึ้นปล่อยธาตุอาหารออกมาสินะครับ ละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินเหนียวที่ถือดินเหนียวดูดไว้ให้ออกมาแล้วก็พืชได้กินนะครับ ฉะนั้นจุลินทรีย์จึงไม่ใช่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นปุ๋ยผู้บางคนใส่เพื่อหวังผลอยากเป็นปุ๋ยเลย ผู้บางคนก็ใส่จนเกินความจำเป็น เสร็จคอรอนี่หลายท่านโทรมาถามเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปหดหมักพริก เป็นหยังจังยุบป่วยสวยว่าแทนที่จะงามขึ้นงามขึ้นว่านะครับผู้บางคนก็ อิหยังกันล่ะ EM เขาบอกว่า EM ช่วยให้พืชเจริญเติบโตนั่นอันตัวที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตก็คือปุ๋ย EM มันไปละลายปุ๋ยออกมาพี่น้องนะครับไปละลายปุ๋ยอยู่ในปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกในดินนั่นแหละนะครับพี่น้องแต่ตัวของ EM จริงๆไม่ใช่ปุ๋ยนะครับฉะนั้นคันพี่น้องใส่ด้วยความเข้าใจก็จะบ่เกิดความเสียหายนะครับส่วนมากจะใส่บ่ค่อยเป็นแล้วไปโทษเขาว้ายบ่เป็นซ่านตัวกันตัวนี้ว่า บ่สู้ขี้ควายกูซ้ำบ่ว่าจริงๆก็บ่สู้ขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะแต่คุณสมบัติของเขานะเอาคุณสมบัติเด่นๆของเขามาใส่เช่นตัวนี้ก็กำจัดก๊าซพิษในดินนะครับผลิตฮอร์โมนกระตุ้นการเกิดฮากของพืชเฮ็ดให้ฮากพืชหลายขึ้นเมื่อฮากหลายขึ้น ฮากเดียวดูดได้คำเดียว10ฮากดูดได้10คำ100ฮากดูดได้100คำนะครับเมื่อฮากหลายก็ดูดอาหารได้หลายพืชก็จะเริ่มเติบโตได้เร็วนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะนะครับบ่เข้าใจใจได้กระทักทายกันเข้ามาได้พี่น้องนะครับเมื่อนี้ มาหดต้นไม้หดหยังก็เลยถือโอกาสพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับเพื่อทำความเข้าใจอยู่เรื่อยๆเฮ็ดให้พี่น้องเขาเข้าใจอยู่เรื่อยนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับเกษตรกรมือใหม่เกิดขึ้นมาอยู่ทุกมือพี่น้องนะครับผู้บางคนก็เกษียณจากโรงงานแน่ผู้บางคนก็เกษียณจากงานประจำมาอยู่บ้านจักสิเฮ็ดหยัง ปลูกต้นไม้เท่าตัวเลี้ยงปลาเท่าตัวครับ หรือผู้บางคน ห้างมีดีได้อยู่แล้วก็ออกมากับขาขึ้นห้างอยู่ซื่อก็มี สบายบ่ต้องเฮ็ดหยังมันก็เงินทองบ่อยากบ่ต้องไปปลูกให้มันเมื่อยบ่ต้องไปเลี้ยงให้มันยาก เหม็นขี้ไก่ก็ดีคือกันครับเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้ว เกือบ 80% นะครับ หลังจากวัยเกษียณมาแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่นำจังซี่ล่ะอยู่นำหัวน้ำสวนซี่ล่ะนะครับพี่น้อง นะครับส่วนสำหรับเงินทองอาจจะบ่อยากดอกแต่ว่าความสุขนะครับบางเทื่อก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับเงินกับทองเสมอไป นะครับขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสและเวลาและก็ความพึงพอใจในสิ่งที่เราอยากเฮ็ดอยากเป็นนะครับพี่น้องนะครับนั่นคือความสุขนะ คือจังเขาเจ้าว่า คนรวยบอกว่าคันมีเวลาในนี่ก็สิมีความสุขอยู่หรอกอันนี้บ่มีเวลาเลยมีแต่แล่นหาเงิน บ่แล่นบ่ได้เดี๋ยวทุกข์ คนจนบอกว่าคันมีเงินแน่สิสบายอยู่ดอกว่าอันนี้หาแต่เงินบ่พอสิมีว่าอ้าว ความสุขของแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับพี่น้องอยู่ที่ความพึงพอใจและก็ความสภาวะความเป็นอยู่นะครับตอนนี้แหละพี่น้องนะครับเว้าไปหลาย เดี๋ยวแฟนคลับว่าคือบ่ไปบวชซาวทุ่งกันไปพูดปงได้ปานเอาบวชบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเมียยังสาวอยู่ <laughs> เมียเฒ่าก็ยังสิไปบวชช่วงนี้เมียสาวอยู่บวชบ่ได้นะเอาคลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม